เอาล่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องไมเคิลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแคสเกม Hero Arena อีกแล้วนะครับ ผมเคยแคสไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะเล่นมาแบบจับคู่ไปเลยทั้งคลิปนะครับ ให้ดูนะครับ ก็เกมนี้ก็สนุกดีนะครับ เล่นเอาสนุกกับมันได้อยู่ครับ ไปได้เลยนะครับผมนะ แต่ถ้าให้ไปเทียบกับพวก ROV หรืออะไรแบบนี้คงจะไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ากราฟิกมันไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เอาละ เริ่มเกม ฮ่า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  ตัวไหนดีครับทุกคน เฮ้ย มีตัวใหม่มาด้วยนี่นะ
Father, please, lend me your strength.
ตัวนี้ตอนที่ผมเล่นครั้งก่อนเนี่ยมันไม่มีนะครับเนี่ย มันมีตัวใหม่อัปเดตอะทุกคน เช่น ตัวเนี้ย อัปเดตมาใหม่คือตัวเนี้ย ครั้งก่อนที่ผมเล่นมันไม่มีอะ
Back what's ours.
ครั้งก่อนที่ผมเล่นเนี่ย โอ้โห ครั้งก่อนเนี่ย โอ้โห ครั้งก่อนที่ผมเล่นเนี่ยมันไม่มีตัวนี้นะครับ ถือว่าดีมากเลย เสียงไว้หนึ่งนะครับ คือมันดังพอสมควร แต่ว่าครั้งก่อนที่ผมเล่นนะไม่มีตัวนี้จริงๆนะครับ เนี่ยไอตัวขนมหมูผู้หญิงเนี่ย อีกแบบนึงอะ ตัวนี้ต้องเสี่ยว ยังไม่ได้รับ ยังไม่ได้รับ เอาตัวใหม่นี่แหละเนาะ มา ครั้งก่อนที่เล่นเนี่ยไม่มีตัวนี้เลย โอ้โห ถือว่าน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย อีกละ ผู้ชนะโทนนั่นน่ะ มา คราวนี้เรามาเล่นกัน เน็ตปิงแล้วมั้งเนี่ย เล่นแบบออนไลน์มันก็จะกระตุกบ่อยๆอย่างนี้แหละครับ ผมไปเลนล่างกันแล้วกันเนาะ ผมมาล่างแล้วกันนะ
This way, straight and true as the arrow flies.
ผมก็ไม่เสียเวลาฟาร์มครีปปงครีปป่าให้ดูนะครับ ผมขอเล่นให้มันจบๆไปเลยละกัน จะได้ไม่นานเกินไปเนาะ จะเล่นให้ดูได้หลายตัวเนาะ อาจจะมีตัวใหม่อีกก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันมาใหม่จริงๆแน่ๆ เพราะว่าผม คราวที่แล้วที่ผมเคยเล่นดูอะมันไม่มีตัวนี้นะ ทุกคนก็กลับไปดูในช่องของผมได้นะครับ มันไม่มีตัวนี้เลยอะ นี่ นี่ นี่
This is gonna sting.
นี่ มาแล้ว ฮีโร่ฝ่ายมันมาแล้ว โดนไปนิดหนึ่งเลย จัดการคีป เฮ้ย เดี๋ยว
This way, straight and true as the arrow flies.
จัดการคีปมันก่อน จัดการคีปก่อนนะครับ โอเค คีปจัดการเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย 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 คีปเราตาย นี่ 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 เกมนี้มันจะเล่นนานอย่างนี้แหละครับ นี่ออนไลน์นะเนี่ย แบบจับคู่ออนไลน์เนี่ย ไม่รู้ฝ่ายเก่งขนาดไหนนะครับ บอกก่อน นี่ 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 เป็นไง หนีอย่างไว อย่างไว พุ่งไปโจมตีทันที คล้ายแอสซัสซินน่ะ สายแอสซัสซินอะไรอย่างเงี้ยเลย
I will find a better
นี่ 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 โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย รอคีปมา รอคีปมา นั่นไง ว่าแล้วคีปอีกฝ่ายมาก่อนจริงด้วย เฮ้ย ใครไปตีนั่นวะ มันมาได้ไงวะเนี่ย นึกว่าจะไม่ตายแล้วเชียวนะ เสียเวลาอีก โดนฆ่าหนึ่งรอบจนได้นะครับ
There's nothing here for us. It's time to move.
นี่แหละเกมแบบโมบ้าก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ค่อนข้างจะเสียเวลานะผมบอกกัน นี่ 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 โอ้ ตาย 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 ไล่ล่ามัน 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 นี่ เรียบร้อย นี่ไปจัดการคีปก่อน เคปเพื่อนเรามาแล้ว
This way, straight and true as the arrow
ไปเลย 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 จัดการมัน เกฮีโร่มาแล้วครับคน นี่ สายลอบฆ่ามันสนุกตรงนี้แหละ เรียบร้อย ไปต่อเลย ให้คลิปไปก่อน นั่นแหละ ไป นี่ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ฮีโร่มาแล้ว เอาจนได้ เฮ้ย หนี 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 โอ้ย ไม่ทัน ไม่ทันหมดทุกคนเลย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เบื่อจริงๆ เลย ไม่ทัน ขอโทษนะครับ เมื่อกี้ลืมเพิ่มแสง เห็นกันไหม น่าจะเห็นกันอยู่นะ เฮ้ย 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 แต่มันก็ใกล้แพ้แหละนะครับ แต่มันก็เริ่มรุกเรามาเหมือนกัน
There's nothing here for us.
ตอนนี้ยังเหม่อๆ กันอยู่ เฮ้ย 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 ตายเร็วจังวะ สายลอบฆ่าเหมือนกันมั้งเนี่ย หายนะบังเกิดนะครับ สวย มันเริ่มรุกมาแล้ว อย่างนี้เขาเรียกซวยชัดๆ นะครับ
I will find a better place for us.
ผมก็จะไปเลนล่างเหมือนเดิมนะ เพราะว่าผมตีจนนั้นแล้วนะ มันมาแล้ว เฮ้ย ย่อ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 กดอัลติรัวๆ อย่างเดียวเลยนะครับ อีกฝ่ายบอก เฮ้ย อะไรวะ แม่งกดแต่อัลติ ใช่ครับ ก็ใช้แต่อัลติอะสิครับ ไม่งั้นก็ม่องสิครับ
Will lead my people now.
ให้มันล่าถอยไปบ้างก็ดีครับ เห็นไหม พอมีคนล่าถอยไปไม่มีเพื่อนช่วย มันตีคนเดียวมันก็จะตายนะครับ อย่างน้อยๆ ก็ ให้มันตีได้ช้าลงบ้างเถอะวะ
This way, straight and true as the arrow flies.
ผมว่าเสียงประมาณนี้จะพอแล้วนะ มาเลย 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 มา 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 มา
It's time to move.
โอ๊ย เฮ้ย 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 อะไรวะ โอ้โห
I will find a better place for us.
เฮ้ย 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 โอ๊ย อีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ ลุกมาอีกแล้วเหรอ โอ้ย โอ้ย
This way.
โอ้ ไม่นึกว่าจะตายบ่อยขนาดนี้นะเนี่ย สาลุกคืบไปได้ตั้งไกลละ
There's nothing here for us. It's time to move.
มา นี่ ยังไม่จบใช่ไหม โอเคนะครับทุกคน รู้สึกว่าน่าจะจบยากแล้วล่ะ ตอนแรกไม่นึกว่าจะนานขนาดนี้นะ ไม่นึกว่าจะตายบ่อยขนาดเนี้ย
This is gonna sting.
รู้สึกว่าคลิปจะยาวแล้วแหละทุกคนเอ้ย ตายบ่อยเกินไปแล้ว ไอ้บ่อย บ่อย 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 เรียบร้อย เฮ้ย เกมนี้ผมก็ขอไม่เปิดกล้องเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันจะบังปุ่มนู่นปุ่มนี่ไปหมดเลยนะครับ เฮ้ย อุ๊ย อีกแล้ว เฮ้ย แต่ว่าป้อมตรงนี้มันแตก แตกแล้ว แตกแล้ว ป้อมแตกนิดนึงแล้ว ไปถึงป้อมใหญ่ได้แล้วครับผมนะ โอเค โอเค ยังพอได้อยู่ครับแบบนี้ มันสามารถจัดการมันได้อยู่ครับ ศูนย์ เมื่อไหร่มันจะคืนชีพสักที เบื่อ มันเริ่มลุกมาแล้ว มันเริ่มลุกเข้ามาแล้ว มันเริ่มลุกเข้ามาแล้ว มันเริ่มลุกเข้ามาแล้วเฮ้ย
This way, straight and true as the arrow flies.
สวย อย่างนี้สวยแต่แต่แล้วโอ้โห นอนอยู่ตรงนี้เลยไหม อันติรัวๆ นี่ นี่ ไง อันติรัวๆพลังอย่างการอันติรัว รัวอันติอย่างเดียวอะผมไม่มีอะไรมาก
I will find
อะไรการอันติรัวนี่แหละ อันติรัวของแท้ นี่ไง เก็บ ไงสะใจไหมอันติรัวนะ โอเคเรียบร้อย ป่านนี้มันคงเกิดใหม่แล้วมั้ง
There's nothing here for us. It's time to move.
เอา ป้อมแตกเราแพ้ซะงั้นครับ โหเล่นมาตั้งนานจะชนะอยู่แล้ว แพ้ก่อนเนอะ อะไรเนี่ย อุตส่าห์เล่นมาตั้งนานสาห์ได้ฮีโร่ใหม่มาเล่นนะเนี่ย เฮ้ย แถม MVP ยังไม่ใช่ค่าอีกต่างหากว่าตายบ่อยขนาดนั้นเนาะแต่ว่าได้อันดับประมาณอันดับ2เลยนะ เฮ้ย กลับ ดูเอ้ย โหเริ่มมา14 นาทีกว่าแล้วไหม ขอจะเล่นโหมดเกมด่วนให้ดูแล้วกันนะ อีกสักแป๊บนึงแล้วกัน เกมด่วนแบบจับคู่นะครับ มีคนเล่นไหมเนี่ย อีกสักเกมนึงแล้วกันเนาะแล้วก็ได้ปิดคลิปนะครับ เกมด่วนแบบจับคู่มา ดูซิถ้าใช้ฮีโร่ใหม่แล้วผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะ เพราะแต่มันจะเลือกฮีโร่ได้เองได้เองนี่หว่า
Life or take it.
โอ้โหได้ตัวที่ไม่ถนัดว่ะทุกคนเนี่ย แต่ก็ต้องเอาแล้วล่ะเพราะมันก็ไม่มีแล้วอ่ะ ผมลืมไปมันจะสุ่มตัวให้นะ โหมดเกมด่วนเราจะไม่สามารถเลือกตัวเองได้แล้วมันจะสุ่มตัวให้นะ แต่เรามีสิทธิ์ที่เราจะได้แบบตัวที่ยังไม่ปลดล็อกด้วยนะ คือมันจะสุ่มให้เองเลยครับ
When others are in need, I cannot ignore their sorrow. I must go to them.
มา อันตีอันตีอันตีตีรัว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  อันตีนี่ใช้อะไรได้บ้างเนี่ย ดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลย โอ้ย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  เอา
Warriors of this dimension, stop crying. Your tears are going to make me cry.
ผัดกันฆ่าผัดกันรุกผัดกันรับนะครับ คราวนี้ อันนี้โหมดเกมด่วนนี่ถ้าเกิดป้อมใดป้อมหนึ่งพังไปนี่พอหมดเวลาปั๊บเราก็จะแพ้กันเลยนะครับ แบบรอเวลาหมดนะครับ แบบ เฮ้ย สมมติมันจำกัดประมาณ3 นาที ครบ3 นาทีปั๊บ ถ้าป้อมใดป้อมหนึ่งพังก่อนนี่ ก็จะแพ้หรือว่าชนะไปเลยนะครับ ป้อมใดป้อมฝ่ายไหนพังปั๊บนี่จะแพ้เลยนะครับผม รอให้ทำลายครบทุกป้อมก็ได้นะครับทำลายแค่ป้อมเดียว พอหมดเวลาปั๊บฝ่ายที่เราทำลายป้อมจะแพ้เลยทันที แค่ป้อมเดียว ก็คือจบเลย นี่คือเกมด่วน
Ignore your sorrow.
เขาถึงได้เรียกว่าเกมด่วนนะครับก็ตามชื่อแล้วเกมด่วนนะครับ ไม่นานมากเกมสนุกอยู่ก็คือต้องเล่นในเร็วนั่นเองนะ ช้าก็ตายนะ แต่ว่าถูกใจผมเลยผมว่าผมชอบพวกเก็บ เล่นเร็วๆอยู่แล้วนะครับ มันจะได้ไม่นานด้วยเนาะ เอาให้ตายไปข้างเลยอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องมารอแบบเหยลอยชายอะไรอย่างเงี้ยครับ แหมจะตายเลยจะกล้ามาบวกอีกนะ โอ้โหตีแรงมาก เหลือเลือดขีดเดียวมันรอดได้ไงเนี่ย โอเค โอ้ฆ่าคนละ11เลย ก็สนุกดีนะครับ ดูที่ใครจะแพ้
Cannot ignore their sorrow.
ว่าใครจะแพ้จะชนะนะครับ แต่เกมมันไม่นานมากอยู่แล้วครบ3 นาทีจะรู้ผลแล้ว แต่ว่าต้องมีคนเขาแรกคนหนึ่งโดนทำลายป้อมก่อนนะมันถึงจะรู้ผลนะ ไม่งั้นเวลามันก็จะเดินไปเรื่อยนะครับ โอเคครับผมกากเกินไปแล้วแหละนี้ คือเพิ่งเกิดมาก็ตายแล้วนี่คือกากเกินไปแล้ว นะครับ มันไม่น่าจะใช่สายบวกนะครับอย่างเงี้ย ตาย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 มันสุ่มด้วยตัวนี้ด้วยนะเนี่ย เลือกไม่ได้นะครับเกมด่วนเราไม่สามารถเลือกได้นะมันจะสุ่มตัวให้เลย ลุ้นด้วยนั่นเองนะ เกมนี้มันไม่ค่อยนานอยู่แล้วครับ จบอันนี้ก็น่าจะปิดคลิปแล้วนะครับ ไปเลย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 กดเลยกดไปเลยครับ กดเลยกดเลยครับ นั่น ขนาดเน้นกดขนาดนี้ยังทำอะไรไม่ค่อยได้เลย ตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย
And all as small as you.
ฮะ ลดการพิษเวทมนต์ ยิง damage magic damage เอออังกฤษโอ้โหภาษาอังกฤษหมดเลยนี่หว่า damage เหรอ ก็เสียหายเหรอ
Remain here forever.
ถ้าเน้นความเสียหายแล้วก็น่าจะพอได้อยู่นะ Channel damage
Sorrow.
นี่เรียบร้อย
Only a few inches of water to
พอได้อยู่ครับอย่างนี้ โอ้โห คีบมาก่อนแล้วครับคีบมาก่อนแล้ว
Or remain here forever.
ใช้ทันที นี่น่ะเกมด่วนยังเล่นนานขนาดนี้ยังคิดดูดิ มันเกิน3 นาทีแล้วล่ะ ป้อมใครถูกทำลายปั๊บคนนั้นก็ชนะเลยแพ้ไปเลยนะครับ ระวังด้วยโอ๊ย พูดไปเป็นภาษาแล้วเว้ย ป้อมใครถูกทำลายปั๊บก็คือคนนั้นจะแพ้ทันทีแค่ป้อมเดียวนะทำลายครบทั้งสามป้อมก็ได้แค่ป้อมเดียวพอ นี่แหละคือเกมนี้นะครับ และป้อมเราก็กำลังจะถูกทำลายด้วยนะครับ ว่าไม่มีโอกาสชนะแล้วแหละเนี่ย มันลดเลือดมันลดขนาดนี้แล้ว เฮ้ย จะแค่สองแบบรวดเลยเหรอ
Swimmingly.
มันว่ายอะไรวะเนี่ยว่ายอากาศเลย นั่นไงผมว่าแล้ว ถูกป้อมถูกทำลายปั๊บจบเลย เฮ้ยอีกแล้วอะไรวะ โอเคนะครับ ผมก็มาลองเล่นดูแค่นี้นะครับ ลองเล่นลีคีโร่ใหม่ก็ดูด้วยนะครับ มันจะมีคาถาด้วยนะเนี่ยคาถานี่ นี่ติดได้นะครับ จะปลดล็อกในเลเวลตามนั้นนะครับ ผมติดไว้ละ อันนี้จะมีสุ่มคาถานี่รับคาถานี่นี่นี่ ฟรีหนึ่งอัน ได้ไหมได้นี่ นี่ก็จะต้องใช้แต้มในการเอาแล้วนะครับ แต่เราจะไม่มีแต้มพอนะ เพราะนั้นกลับกัน โอเคนะครับ ผมก็ไม่ได้ดูปลานี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดู กด subscribe ไปด้วยนะครับพูดเป็นภาษากันนะครับ โอเคนะครับก็ เกมนี้ถือว่าดีนะครับ มี2โหมดด้วยนะ โหมดจับคู่แบบ โหมดจับคู่แบบเล่นธรรมดากับโหมดจับคู่แบบเกมด่วนนะครับ และเกมนี้ก็จะมีโหมดนี้ด้วย สร้างห้อง โหมดสร้างห้องแบบเล่นแบบออนไลน์กับก็แบบสร้างห้องเล่นด้วยกันเฉยๆธรรมดานะครับ ไม่ใช่ออนไลน์แบบทั้งหมดนะครับ ไปสร้างห้องแบบหนึ่งหนึ่งก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ เกมด่วนแบบสร้างห้องนี่อย่างนี้ เล่นกับคอมก็ได้นะ เรายังไม่มีเพื่อนนะครับ คอมก็ได้ปั๊บ นี่เรากดให้เป็นหุ่นยนต์ก็ได้ อย่างนี้เลยครับ แต่เดี๋ยวผมมันก็เหมือนกันนั่นแหละครับ สร้างห้องเองได้แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย รับรางวัลเหรอ โอเค โอ้ย level up แล้ว เย้ เลเวล 17 โอเค โอเคครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็ใครอยากจับคิมหาช่องผมอยู่บ้างพี่ไมเคิลเกมนะครับ ใน YouTube นะครับ ไปดูคลิปอื่นได้นะครับ พอดีมันมีอีกเลยหลายคลิปเลยนะครับ หลายแบบรีวิวเล่นนู่นเล่นนี่นะครับ เล่นเกมอื่นก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ คลิปกินเผ็ดอะไรก็มีนะครับ ไปดูได้เลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็บายบายครับ เย้